สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K ก็วันนี้ครับเราจะมาปลดปล่อยอารมณ์กันหน่อยครับ มาเปิดกาชาไคโด limited มังกรไฟกันนะครับ ก็นี่เป็น ไอ ดี ดองเพชรเนาะเอามาเพื่อเปิดกาชาแบบว่าให้มันสบายใจสักหน่อยครับ แต่ถึงผมจะสบายใจนะครับ แต่คนดูก็ได้ประโยชน์ด้วยนะ เพราะ ไอ ดี นี้ครับผมก็จะแจกนะครับ ผมเปิดเสร็จปุ๊บผมก็จะแจกเนาะซึ่งจะแจกในวันพรุ่งนี้นะครับ ในเพจของ Mister K เนาะจัดแจกแน่นอนนะครับ ก็ผมคาดว่าผมจะเปิดให้ได้ประมาณพันหนึ่งหรืออย่างมากๆก็คือพันห้าแต่ผมจะเหลือเพชรให้คนดูแน่นอนเนาะเออคือขอให้มันแบบว่าออกไวๆแล้วกันเนาะออกให้ได้ภายในแปดร้อยเพชรก็ได้เนาะมันจะได้เหลือเพชรให้คนดูประมาณ สองพัน เพชรนะครับ พยายามภาวนาให้ออกไวๆนะครับ มาเปิดกาชาครับ ถ้าหากนะครับคุณกำลังตามหา ไอ ดี ดองเพชรราคาถูกๆนะครับเอาไปเปิดกาชากันให้สะใจนะครับ ผมแนะนำร้านของคุณธเนศนะครับ มีทั้ง ไอ ดี ของเกม One Piece Treasure Cruise One Piece Bounty Rush เนาะราคาถูกๆนะครับสามารถทักกันไปได้นะครับ ซึ่งลิงก์ทั้ง Facebook หลัก Facebook รองและก็เว็บไซต์เนาะสามารถหาได้จากใต้คลิปนะครับ ผมแปะไว้ให้แล้วเนาะสามารถทักกันไปได้นะครับ ซึ่งราคานะครับก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาเนาะแต่ราคาถูกแน่นอนนะครับ เพชรโคตรเยอะตัวละครแถมก็มีเนาะสามารถซื้อกันไปเปิดกาชากันได้นะครับราคาถูกๆนะครับ อาจจะให้คลิปแบบว่าสั้นๆนะ มาเลยมากาชาฟรีเนี่ยเอามาเลย ทั้งอ่านิกะทั้งไคโด <laughs> เออ มันมีใครไหมที่เปิดกาชาฟรีแล้วได้นิกะกับไคโดคู่กันเนี่ย อยากรู้จังแฮะ ผมเห็นแต่คนเปิดได้อ่านิกะมั่ง เปิดได้ไคโดมั่ง จากกาชาฟรีนะ คนไทยเนี่ยเปิดได้นิกะจากกาชาฟรีเห็นมีสองคนแล้วที่เห็นนะครับ แต่ฝรั่งนะแม่งเปิดได้ไคโด <laughs> โคตรดวงดีนะ มา กาชาฟรีครับ กาชาฟรีของ ไอ ดี หลักของผมนะผมเปิดไปแล้ว ได้เป็นตัวใหม่หนึ่งตัวก็คือจะเป็นไอ้เจ้ามัลโก้ แอล อาร์ อาร์ กาชาฟรีเนี่ยมีตัวละคร แอล อาร์ อาร์ ด้วยนะครับ เป็นตัวละครพิเศษจากกาชา อาร์ อีเวนต์คริสนาแคสด้วยนะ ในกาชาฟรีเนี่ยมีสิทธิ์ออกนะครับ โอ้โอเค มันคงไม่มาหรอก <laughs> ถ้ามาเนี่ยผมกรี๊ดเลยเนี่ย คือมันเกินไป <laughs> แต่จากประวัตินะครับที่ผม โอ้โหห้าดาวใหม่ แน่นอนนะครั้งนี้คือห้าดาวใหม่มาแน่นอนนะครับ แต่จากประวัติที่ผมเปิดกาชาจาก ไอ ดี ดองเพชรอย่างเงี้ยมา สองสาม คลิปก่อนๆนะครับ คือออกไวแน่นอนนะ แต่ ไอ ดี หลักเนี่ยนะ อย่าไปพูดถึงมันเลยครับ นิกะผมยังไม่มีนะครับ แล้วก็หกดาวใหม่ๆเนี่ยอย่าพูดถึงเลยไม่มีสักตัวเลย คือตอนนี้นั่งคิดอยู่ว่าจะเล่นเกมที่ต่อทำไมเนี่ย เหตุผลที่ผมเล่นเกมนี้ต่อถึงจะแม่งเกลือข้นโคตรก็ตามนะครับ ก็คือว่าอ่าผมอยากสะสมตัวละครฟรีๆก็ได้ เพราะอ่าสมมุติผมเลิกไป สมมุตินะ เลิกไปสักหนึ่งเดือนนะครับ ผมก็จะตามคนอื่นไม่ทันและตรงตัวฟรีอะนะ ที่มันมาแบบว่ามาปุ๊บหายไปเลยอะไรเงี้ย ตัวฟรีอ่ะผมคิดว่ามันก็ต้องเล่นอยู่ประจำเนาะมันถึงจะได้ครบๆนะครับ ผมก็เลยเลิกไม่ได้ตรงจุดนี้ ห้าดาวใหม่ครับเจ้าหัวหัวหน้าดินจานะครับ ไอดีหลักอย่าพูดถึงเลยไม่งี้มาทั้งตัว เล่นเพื่อสะสมตัวละครตอนนี้คือหกดาวผมเลิกหวังไปแล้ว <laughs> โอ้ยโคตรเซ็งเลย เปิดกาชาไอดีหลักไปสามสิบหกรอบนะครับไม่ใช่สามสิบรอบนะกาชาตู้นิกาสามหกรอบนะครับ ตู้สองเปิดไปสิบหกตู้สามเปิดไปไอ้ตู้ สองสิบหกตู้หนึ่งอ่ะ ยี่สิบ ตอนนี้คือสามหกนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงไม่เปิดกาชาตู้สองให้ครบเลยล่ะมันไม่ทันครับ หาเพชรไม่ทันเงินเดือนออกไม่ทันนะครับ ถ้าหากเงินเดือนออกทันหาเพชรทันผมก็จะเปิดตู้สองจนครบแหละแต่พอดีมัน หาไม่ทันเงินหาไม่ทันด้วยก็เลยต้องมาจำใจเปิดตู้หนึ่ง ต่อนะครับมาช่างมันเถอะกาชาของ ไอ ดี หลักช่างหัวมันนะครับผมเลิกหวังไปแล้วมาแต่วันนี้ ไอ ดี ดองเพชรเปิดให้มาไวๆเพื่อจะได้แจกให้คนดูครับผมจะเปิดตู้หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเนาะจนกว่าไคโดจะออกนะครับมาเริ่มจากตู้หนึ่งนะครับ ก็กาชาของไคโดนั้นก็มีสิทธิ์ออกตัวละครหกดาวห้าดาวของอีเวนต์ด้วยนะ ก็ถือว่าคุ้มตรงนี้แหละ คือฮาคิอย่างเงี้ยไอดีหลักผมเปิดมาสามหกทีไม่มีสักครั้งนะครับพูดเลยไม่มีสักครั้งนะแต่อันนี้เปิดครั้งแรกแม่งมาเลยครับดูดิ จะมีอะไรดีๆออกมาครับ คือไม่เข้าใจอะไอดีผมแม่งบั๊กแน่ๆเลยอะ ตัว ชูกา โอเคชูกาดาวนะครับ ผมผมเชื่อมั่นว่าอ่าคลิปเนี้ยมันต้องออกมาไวแน่นอนนะไคโดนะ โอ้โห เอาแม่งเปิด ไอ ดี ดองเพชรทุกคลิปไอดีออกมาทุกคลิปแต่ไอดีหลักหาแทบตายไม่ออกมา โรบินจังคู่กับโคอาล่าจังนะครับหกดาวค่อนข้างจะใหม่อยู่นะ อันนี้เป็นตัวละครของอีเวนต์นะครับ แอล อาร์ อาร์ นะ ก็เปิดตู้นี้ก็คุ้มตรงที่ว่ามีสิทธิ์ออกเป็นตัวละคร แอล อาร์ อาร์ ก็คุ้มตรงนี้แหละ แต่ก็อ่าตู้หนึ่งตู้หนึ่งของไคโดเนี่ยมีสิทธิ์ออกหกดาวทั้งเกมนะครับ เน้นย้ำนะหกดาวทั้งเกมนะ เพราะงั้นค่อนข้างจะอาเสี่ยงตรงนี้อยู่สักนิดหนึ่งนะครับ ไม่นิดอะก็มากหน่อยแหละ <laughs> คือหกดาวทั้งเกม ทั้งเกมมีหกดาวอยู่ประมาณห้าสิบกว่าตัวนะ มันก็ ก็เฉลี่ยดูกันไปเนาะ เฉลี่ยเลทออกกันไปนะครับ เยอะมากๆสิบเอ็ดครับใบสีทองครับ ห้าดาวใหม่อีกแล้ว เอ้ย ขาดไอ้เจ้าอีกตัวหนึ่งใครนะอ่าโอโรจินะครับ แล้วก็จะมีไอ้เจ้าคาจูโร่ด้วยนะ มาครับตู้สองครับ ตู้สองมาไคโดรีมิตัดจัดมาไคโด อืมอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ทำไมไอ้ดีหลักตัวไม่ออกอย่างนี้มั้งวะฮาคิฮาคิเนี่ยมาไคโด มาเลยมาลิมิตัสซูเปอร์ซูโกซูเปอร์ซูเปอร์ซูโก อ่าตู้สองมีโรบินจังด้วยนะที่เป็น limited นะครับโอ้สามใบเนี่ยมา ใบแรกครับจา ซันจิครับซันจิแบล็กสูทนะครับ สองลุจิครับ สาม โจดนะครับแต่อัลมอนโจด สิฮะ <laughs> อะไรคือโจดสองตัว what โรบินจัง เปอร์เซ็นต์การออกซ้ำๆนี่มันน้อยนะ ตัว แจ็คครับแจ็คหกดาวสีแดง ชินเบ อีกไปหนึ่งครับมาซูเปอร์ซู เอส นะครับ วี เอส อาคาอินุครับ วี เอส นะครับ เก้า เบอร์เจ็ด สิบ อินุอาราชิครับแล้วก็สิบเอ็ดนะครับ ไปทองครับ ตัว ควีนโอเคครับก็เปิดครั้งแรกประมาณเนาะมาเดี๋ยวเราต้องมีการตัดคลิปกันหน่อยนะ ไม่งั้นคลิปมันก็จะยาวเกินไปนะครับ ตู้หนึ่งครับครั้งที่สองครับชัดมา ชัดมาชัดมามาเลยมา ออกไวๆ จะได้เหลือเพชรเยอะๆชัดมา โอ้โหสามครั้งมึงหาขี้สามทีอะไรวะเนี่ย <laughs> เอาจริงดิสามครั้งฮาคิสามทีโอ้โหเกินไป ไคโดมาซูเปอร์ซูโก้ไปหนึ่งขอบคุณครับหนึ่งใบสองใบสามไหม ห้าดาวใหม่ มาอีกแล้ว สองใบครับ ใบแรกครับมาชาร์จ เลลี่คู่นะครับกาบันนะครับ แล้วก็ ซันจิม่วงเก่าๆนะครับ ใบที่สิบเอ็ดนะครับใบแดงมาเลยมาลีมีตัด นวดขาวคู่นะครับมีอ่าเมาโก้ผมจะเรียกเป็นบิงโก้อีกแล้วเมาโก้นะครับคู่นะครับ ครั้งที่สองครับได้หกดาวมาสามตัวครับแล้วก็ห้าดาวใหม่โอโรจิหนึ่งตัวนะครับ ตู้สองครับครั้งที่สองครับจัดมา ไคโดมังกรไฟครับ ไคโด ฮาคิทุกรอบเลยอะไรวะเนี่ย เอ่อฮาคิอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่าคือหกดาวใหม่แต่มันก็เป็นการบ่งบอกว่า มันก็มีหกดาวอะ สองใบครับ สองใบ ตัว โอ้นี่เป็นหกดาวของอีเวนต์นะครับ แอล อาร์ อาร์ นะสามแม่ลูกโทกินะครับ อุ้ยใบแดง มาเลยมา หนวดขาวครับร่างหนุ่มนะครับร่างใหม่ครับไอดีหลักก็อยากได้เหลือเกิน ยังไม่มาสักตัวเลย แล้วก็ชาร์จมาเลย วีบีช่างตัวนี้ออกทุกคลิปเลยนะ <laughs> ทุกคลิปออกทุกคลิปจริงๆสิบเอ็ดครับใบแดงนะครับมา ชาซุปเปอร์สโก เอ่ออุตินะครับน้องอุติ ก็หกดาวเยอะดีแหละแต่แค่ limited ได้มาแต่เป็นหกดาวของอีเวนต์มาแทน ก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะหกดาวอีเวนต์มาครับมา ตู้หนึ่งครั้งที่สามนะครับจัดมาไคโดไคโดถ้าไคโดมามันจะมีภาพของเกียร์ห้าออกมากับมิกะนะ อุ้ย อุ้ยอันนี้อุ้ย ใช่ไหมมาใช่ไหม ใช่ไหมมาไคโดเกียร์ห้ามาพามาวิ่งวิ่งยังไม่มาฮะ หนึ่งใบ อืมหนึ่งใบ <laughs> มาเลยมา limited ลีโอ้ยใคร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  โอ้โห คันจูโร่ครับหกดาวใหม่ครับมาเลยครับเออคันจูโร่เนี่ยคือหกดาวธรรมดานะครับแต่ที่มันชาร์จนานก็เพราะมันคือตัวละครใหม่หน้าตู้นะแต่มันคือหกดาวธรรมดานะครับแต่ตัวใหม่ครับมาเลยครับคันจูโร่ อุ้ย ใครอีก หนวดดำอ่าหนวดดำมาแหละ อุ้ย อีกแล้ว สองครั้งแล้วนะ ตัว โซกิงสีฟ้า แล้วก็สิบเอ็ดนะครับใบแดงครับมาชาร์จนาน โอ้ limited ครับ limited ตัวแรกครับ เป็นไคโด vs หนูยามาโตะครับ limited ตัวแรกครับมาแล้วครับ คือตัวเนี้ยในไอดีหลักผมมาเห็นจนเบื่อเลยผมได้มาประมาณสิบกว่าตัว ออกเยอะมาก เห็นจนเบื่อขี้หน้าเลย ตู้สองครั้งที่สามนะครับจัดมาอ่าตู้นี้มีสิทธิ์ออกเป็น limited อะไรบ้างวะ เป็นโรบิน ที่จำได้นะโรบินเอสยามะแม่งคาคิดทุกรอบ <laughs> เอสยามะ แล้วก็อ่าคิดแดง โอ้ย มาแล้วล่ะ <laughs> ครั้งที่สามเองเหรอ อันนี้ไม่ตัดแล้วกันนะ แม่งมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะไคโดอ่ะ โอ้โห เอาอีกแล้ว คือไอคลิปก่อนเปิดอะไรวะ ไอคิดรอวิกมาม อันนั้นก็สามครั้ง อันนี้ก็สามครั้ง อะไรวะเนี่ย ไอดีหลักแม่งปาไปสามสิบหกครั้งอ่ะ อันนี้สามครั้ง เงาอีกแล้วเหรอ ออกง่ายเหลือเกินเว้ยพอไอดีหลักแม่งไม่ออกมาสักตัวเลย ไอดีใหม่ๆดองเพชรนี่มันดวงได้เลยนะ ดวงมันดีได้เลยนะ อันนี้มันไม่น่าเกี่ยวกับดวงผมแล้ว มันน่าจะเกี่ยวกับไอดีแหละ ไอดีผมมันน่าจะโดนอะไรสักอย่างนึงอ่ะลุงมันน่าจะเกลียดผมมากๆเลยอะ โรบินจ้าง limited เอ้ย หมายความว่าจะมีไคโดอีกตัวหนึ่งเหรอ limited สองตัวนี่มันโคตรดีนะ โรบินจัง limited เนี่ยเก่งมากนะครับ แล้วผมก็อยากได้ด้วย อ๋อ อีกใบหนึ่งใช่ไหม มีใบที่แปดหรือเก้านะ อ่า ใบที่เก้าเหรอ นี่ไง ใช่ไหม ไคโดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องลุ้นเลย ตูม แม่งเอ้ย สามครั้ง ตัวจะบ้าตาย ไอ้เวน สามครั้งมาสามคลิปแล้วอะ สามครั้งได้นิกะสามครั้งได้คิดรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย และไอดีนี้สามครั้งได้ไคโด โอ้โห ตูจะบ้าตาย โอ้ อะไรอย่างเงี้ยให้มันเกิดจากไอดีหลักมั้งเหอะ เฮ้ยมาเลยครับ เป็น limited สองตัวใหม่ก็จะเป็นไอ้เจ้าโรเมนจ้าง แล้วก็อ่า ไคโดนะครับ สรุปนะครับแม่งเปิดสามครั้งสองตู้ได้ไคโดคีเอมอนไอ้คันจูโร่ใหม่ครบเลยนะ ครบเลย เปิดหกครั้ง หกครั้งห้าดาวใหม่ครบหกครั้งหกดาวใหม่ครบ โอ้กอดมันลำเอียงกับไอดีตูหลักมากๆเลย ไอ้ลุงบานพระเจ้าบานมึงแกล้งอะไรตูมาเนี่ยฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดอืม กาชาขอเจ้านิกากับคิดรอต่ออีกสักหน่อยนะครับเผื่อได้มาอีกนะมันจะได้เป็นไอดีที่ คือดวงดีนะครับเกม เวนเอ้ย มาครับขอเปิดเป็นเอ่อไล่จาก บิ๊กมัมตู้สามสองหนึ่งแล้วก็นิกะแล้วกันเนาะเรียงไปนะครับก็อาจจะเปิดสักประมาณแค่สองรอบเนาะ สองรอบพอนะครับไม่ไม่เปิดเยอะหรอกเพราะอ่าเดี๋ยวเหลือเพชรเนาะเอาไว้ให้คนที่ได้ไปเปิดเองดีกว่า ผมอาจจะดวงหมดแล้วกับไอ้ไคโดเนี่ยอุ้ยแม่งเอ้ยอะคิดมาทุกรอบ <laughs> มีพักมันก็ได้ หนึ่งใบครับมึงครับ มีสองไหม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 หนึ่งใบครับ หนึ่งใบนั้นก็คือ เอ่อบิ๊กมัม วี เอส เอ่อไคโดนะครับ เอ่อ วี เอส ตัวแรกเก่าๆสิบเอ็ดครับบาสีทอโอเคช่างมันเถอะ โอเคครับครั้งแรกก็โอเคแล้วก็ได้เป็นอะไรใหม่นะลืมละเอ่อออไคโด วี เอส บิ๊กมัมนะครับ ตู้สองครับหาคิดกับรอครับมาคิดรอ limited super ซูโกมาคิดรออืมคิดรอมันต้องวิ่งว่างวิ่งว่างทุกรอบเลยอะไรวะเนี่ย อะไรวะไอดีหลักมันไม่มีอะไรออกงี้มั้งอะไอวิ่งวิ่งอะไรเงี้ย มาคิดรอคิดรอหนึ่งใบครับสองไม้สองไม้หนึ่งใบเหมือนเดิม อุ้ย ชาร์จ เฮโลนาจัง ชาร์จ เอ้ยโอ้โหอันนี้ก็ limited นะครับนาเมจัง limited อันนี้เก่งเหมือนกันนะโอ้โหโรบินนะมีครบเลย <laughs> แล้วก็สิบเอ็ดนะครับใบทองอีกแล้ว <laughs> แต่ก็คุ้มว่าล่ะครั้งนี้คือได้เป็นนามิจัง limited มาเนี่ยมันโคตรคุ้มหมดเลยนะ นามิจัง limited กับเฮโลนาจังนะครับหกแต่ธรรมดา แล้วก็ตู้หนึ่งครับตู้หนึ่งก็คิดล่อบิ๊กมัมตู้นี้ก็มีสิทธิ์ออกเป็น limited อื่นๆด้วยนะ มาคิดล่อบิ๊กมัม แม่งแดงอีกแล้วจะหาคิดทุกรอบไม่ได้นะ มาเลยมาคิดล่อบิ๊กมัม แดงมาแดงมาแดงเข้ามาครับหนึ่งใบแดงเข้ามาครับสองใบ ห้าดาวใหม่ สองใบครับ มา ตัวโซโลโซโลวานโนสีเขียวนะครับ แล้วก็ เมาโก้ครับสีม่วง สิบเอ็ดครับไปทองอีกแล้ว อยู่เลย โอเคได้หกดาวใหม่หกดาวไม่ซ้ำหรอกหกดาวไม่ซ้ำสองตัวนะครับ แล้วก็ตู้เจ้าปัญหาครับตู้นิกาครับที่โอ้ผมเห็นจนเบื่อแล้ว ไอดีหลักเนี่ยนิกาควรมีสองตัวนะบอกกันนะครับถ้าใครมีหนึ่งตัวแล้วก็มีอีกหนึ่งตัวก็ได้นะมันก็คุ้มเลยครับเพราะนิกา หกดาวหกดาวบวก skill มันต่างกันนะก็เลยมีสองตัวก็ถือว่าดีมากๆนะครับ ไปหนึ่งครับ แถมสองแถม สองใบครับมาใบแรกครับ หนีกา จินเบเขียว ชาร์จ ฟลูจิโทลา ใบทองสิบเอ็ด อืมเงียบกริบเลย เงียบมากครับ มาครับวนอีกหนึ่งรอบก็พอนะครับมา บิ๊กมัมตู้สามครับหาบิ๊กมัมตัวเดียวครับบิ๊กมัม limited สีเขียวครับบิ๊กมัม ดูดิขนาดมันมีแค่เอ่อพยูนกับรถไฟอ่ะมันยังหาขี้อีกอ่ะ <laughs> บิ๊กมัมบิ๊กมัมหนึ่งใบครับสองใบ สามไหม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 ไม่สามสองใบครับ บิ๊กมัม อุติอีกแล้ว บิ๊กมัมจินเบอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ไปที่สิบเอ็ดนะครับมา limited มาเลยมา limited บาร์กี้คู่กับแชงนะครับหกดาวค่อนข้างจะใหม่อยู่นะ บาร์กี้คู่แชงครับโอเคตัวบิ๊กมัม บิ๊กมัมไม่มางั้นไป คิดหล่อ คิดกับรอครับชัดมา limited super ซูโก แม่ แม่งแดงแดงทุก ทุกครั้งเลยฮาคิมาทุกทีแต่ใบแดงใบแดงไม่ออกเลยแฮะเงียบกริบเลย แล้วก็สิบเอ็ดนะครับโอ้ระหว่างทางโคตรเงียบเลย สิบเอ็ดครับมา เลลี่ เลลี่ม่วงเก่าๆนะครับแต่ตัวนี้ดีนะเป็นตัวเก่าๆที่ควรจะมีไว้อ่าไม่ตายก็แจ่ม support ก็โคตรดีนะครับ ถึงจะเก่าแต่โคตรเก่านะครับ อ่าคิดหล่อยังไม่มาครับ ตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งก็มีสิทธิ์ออกไปทางบิ๊กมัมและก็คิดกับหล่อด้วยนะครับมา limited super ซูโกเสียงจะหายแล้วมา จิ๊บมา ซูเปอร์ซูโก เสียง <coughs> อ่าศูนย์ไปครับ สิบเอ็ดครับมา limited มิงโก อ่า super card นะครับไม่ใช่ วี เอส นะเป็น super card ของเจ้ามิงโก้นะครับ อ่าผมรู้สึกว่าจากเปิดเปิดอีกทีนึงอ่ะมันจะมาเพราะผมเปิดสามครั้งผมได้ใช่ไหมอันนี้คือเปิดสองครั้งอีกครั้งหนึ่งมันมาแน่นอนมาขอทีดิ <laughs> ขอทีดิผมว่ามาแน่นอนครั้งเนี้ยมา มารถไฟเรือมายูนมาครบมา มันต้องมาละมาครั้งเนี้ยผมมั่นใจนะอ้าวเงียบเลย ไปหนึ่ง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 ศูนย์ไป สิบเอ็ดครับนะ นะ limited นะ limit โซโล โซโลสีม่วงครับหกดาวธรรมดา โอเคจบกัน อ่าเรามาต่อนิกากันอีก สองทีแล้วกันนะสองทีนะอันนี้ครั้งที่สองนะครับมานิกาครั้งที่สอง ขอไม่ข้ามแล้วกันนะ ขอพูดเกี่ยวกับนิกาด้วยนะครับอ่านิกาเนี่ย ปัญหาของนิกาตอนนี้ก็คือว่ามันเก่งทั้งคู่เลยนะการจะมีตัวเดียวเนี่ยมันเลยเป็นปัญหาโคตรๆนะครับเพราะงั้นอ่าคุณจะอัพขึ้นหกดาวบวกหรือไม่อัพก็อ่าพยายามคิดดีๆแล้วกันนะเพราะกะโหลกมันยังหายากอยู่ เดี๋ยวอนาคตแหละประมาณ สามสี่ เดือนแหละกะโหลกมันก็จะหาง่ายขึ้นในร้านค้าอาจจะเป็นร้านเลลี่หรืออาจจะเป็น อ่าร้านของอีเวนต์ใดๆอีเวนต์หนึ่งเนาะอาจจะกลับมาแล้วมันหาง่ายขึ้นนะครับแต่ตอนนี้ยังหายากอยู่นะครับโอ้อยากได้เอ้ยเบียร์ดีกว่า บิ๊กมัมเอ่อม่วงแนวตั้งใหม่นะครับผมมีแล้วเพราะผมแลกซื้อมา เปิดกาชาไม่ออกกูซื้อแม่งเลย <laughs> ไอดีหลักอะนะผมซื้อมาแล้ว เปิดไม่ออกนักซื้อเลยแล้วกัน อ่ะนิกาต่อ อ่าแล้วก็กระโหลกของนิกาเนี่ยตอนนี้ถ้าผู้เล่นใหม่เล่นตอนนี้คุณหาไม่ได้ครบแน่นอน เพราะอีเวนต์การแจกกระโหลกเนี่ยมันหมดไปแล้วมันผ่านไปแล้วเนาะทำให้ตอนนี้หาไม่ได้แล้วแค่ตาคูริ อ่าถ้าหากคุณต้องการจริงๆก็ต้องรอไปเลยประมาณ สามสี่ เดือนเนาะถึงเกมเขาจะเอากลับมาขายเวลาปกตินะอาจจะมาขายไวกว่านี้ก็ได้แต่ถ้าหากเป็นเวลาปกติคือ สามสี่ เดือนนะครับ มันก็เคยมีแหละที่เอากลับมาขายไวนะครับประมาณแค่เดือนกว่าๆก็กลับมาขายเนาะก็รอทางเกมเอากลับมาขายเนาะตอนนี้คือคุณหมดสิทธิ์และในการหามานะครับเพราะอีเวนต์มันจบไปแล้วเนาะ เซโต ซึ่งถึงคุณจะมาเริ่มหากะโหลกนิกะตอนนี้คุณก็หาได้แค่หนึ่งอันนะครับ แค่หนึ่งอันนะจากอีเวนต์ของวันที่ยี่สิบเนี้ยเอ่อก็แค่ได้แค่หนึ่งอันแต่ในการอัปเกรดขึ้นเนี่ยมันต้องใช้ตั้งห้าอันนะเพราะงั้นก็เลยบอกว่าหมดสิทธิ์แล้วกับผู้เล่นใหม่ที่คุณต้องการจะหากะโหลกของนิกะ ให้ครบๆนะครับคือหมดสิทธิ์แล้ว เพราะเดี๋ยวเดือนหน้ามันก็หมดอีเวนต์ของช่วงนิกะและหลังจากอีเวนต์ช่วงนิกะจบไปก็จะเป็นช่วงของฉลอง เก้าจุดห้า ปีนะครับ <laughs> เดี๋ยวฉลองต่อนะครับ วิวีแอนลิเบก้านะครับหลังจากจบฉลองนิกะไปเจอฉลอง เก้าจุดห้า ปีต่อซึ่ง เก้าจุดห้า ปีเนี่ยคาดว่า ไม่น่าจะมี limited มาหรอก ถ้าหากเป็นแบบเหมือนปีก่อนนะปีก่อนก็มีมาเป็น แปดจุดห้า ปี คือช่วงจุดห้าปีเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่จะมีแค่ตัวละครของฉลองมาเนาะ ซึ่งตัวละครฉลองเนี่ยมันก็หายากพอๆกับ limited แหละ สุดท้ายครับสิบเอ็ดครับ limited แจ็ค โอเคครับคลิปในวันนี้ครับก็ประมาณนี้ครับเปิดได้เป็นไคโด limited นะครับแล้วก็เป็น limited ใหม่อย่างอ่าใครวะ อ่าโรบินใช่ไหมโรบินแล้วก็อ่านามิจังแล้วก็เป็นไคโด วี เอส นี่มันมันเหมือนเปิดกาชาเก้าปีเลยฮะ ประมาณนี้ครับได้ limited มาสี่ตัวมีเพชรเหลืออยู่ที่ สองพันสี่สิบห้า เม็ดเนาะ เอาไปเปิดต่อกันเองครับเดี๋ยวผมจัดแจกในเพจของ Mister K เนาะวันพรุ่งนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับอย่างเงี้ยสวัสดีครับ